รู้สึกว่าจะพร้อมแล้ววงอะไรเอ่ยน้องชม อ่า วง
วง CINEMA ค่ะ
ครับผมถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
สวัสดีครับเราวง CINEMA ครับ พวกเรามาจากวิทยาลัยเทคนิค Lampang นะครับ แนะนำตัวเลยนะครับ มือกลองครับ กานครับ กีตาร์ครับ นิวครับ มือเบสครับ แบงค์ครับ นักร้องนำบัดดี้ครับ ขอบคุณ ขอบคุณกรรมการทุกท่านนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนนะครับ ขอบคุณคนดู ขอบคุณวงดนตรีทุกวงนะครับ ที่ได้มาร่วมแข่งขันมาร่วมแชร์ประสบการณ์กันในวันนี้นะครับ เพลงแรกนะครับที่จะเล่นนะครับ เพลงโดดได้โดดนะครับกับเพลงนี้ครับห้ามใจของพี่บอดี้สแลมครับ สุดใจ ตอนนี้หวังสักเท่าไร โลกก็ต้องหมุนสุดใจ วันที่คนรักมันแปรเปลี่ยนจะห้ามอย่างไรในเมื่อฉันก็เธอที่ดีในเมื่อฉันก็เธอที่ดีมันหมดความหมาย ว้าวในเมื่อใจของเธอไม่มีในเมื่อมันไม่มีวิธีจะทำสู้เรา ในวันนี้มันคงสายไป ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปห้ามให้เธอไปไป ในเมื่อเธอไม่เหลือใจ ห้ามยังไง ได้เพียงบอกและสั่งตัวเองให้คอยห้ามเธอ ไม่รัก จากนี้ โลกก็คงหมุนไปทางเก่าไม่มีเราแล้วสุดใจ คนเราคงพบเวลาจากแค่นี้ใช่ไหมในเมื่อฉันก็เธอที่ดี แค่ทุกการที่ดีมันหมดความหมาย ว้าวในเมื่อใจของเธอไม่มี ไม่มีวิธีที่จะสู้ ในวันนี้มันคงสายไป ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปห้ามให้เธอไปไป ในเมื่อเธอไม่เหลือใจ ห้ามยังไง ได้เพียงบอกและสั่งตัวเองให้คอยห้ามเธอ ไม่รัก วันที่เธอนั้นลำลา วันที่เธอทิ้งฉันไป ได้แต่บอกและสั่งตัวเองให้คอยห้ามใจ เมื่อไม่หัวใจ จะไม่เสียใจ ที่ไม่รักร้อง เมื่อไม่เหมือนเคย ขอบคุณมากครับ เพลงนี้มีชื่อว่านะครับไม่รู้จะอธิบายยังไงของโปเตโต้ครับ ใครร้องได้ช่วยร้องนะครับท่อนแรก ฉันไม่รู้เธอได้ยินฉันไหม แต่ทุกคำที่ฉันพูดออกไป ฉันก็รู้เธอเข้าใจฉันไหม ว่าฉันนั้นรักเธอแทบตาย ฉันไม่รู้เธอได้ยินฉันไหม ที่ฉันขอร้องให้เธอไม่ไป ฉันไม่รู้เธอเข้าใจฉันไหม ว่ารักเธอ ฉันไม่รู้จะอธิบายยังไง มันดาวมันฟ้ามืดดับไป หัวใจมันไร้เรี่ยวแรงแสงตะวันส่องให้ฉันเวลาเพียงเช้าที่เราต้องจากไกล ฉันรู้ฉันผิดฉันเสียใจ ฉันใช้อารมณ์จนเรื่องบานปลายแต่อยากให้รู้ไว้ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ได้ตั้งใจ เธอคือไฟส่องทางเธอคือทุกอย่างของคนอย่างฉัน มันไม่มีแสงใดในคืนที่ใจ ทรมานและฉัน ไม่รู้จะทนได้ไหม กับชีวิตที่มันโหดร้าย เมื่อไม่มีเธอ ให้ฉันยอมเธอแค่ไหนยินดีจะทำให้หัวใจ ของเธอเปลี่ยนให้เราไม่ต้องแยกไป ฉันนั้นรักเธอมากแค่ไหนเธอ คงไม่เคยได้เข้าใจ โปรดฟังไว้ฉันรักเธอฉันรักเธอฉันไม่รู้ ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ปรบมือหน่อยครับ ให้เธอลองย้อนมองกลับไป ถึงวันที่รักกันอยู่ คิดถึงเวลาดีๆที่ไม่รู้คงจะได้รู้ฉันรักเธอเท่าไร ฉันรู้ฉันผิดฉันเสียใจ ฉันใช้อารมณ์จนเรื่องบานปลายแต่อยากให้รู้ไว้ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ได้ใส่มือเธอคือไฟส่องทางเธอคือทุกอย่างของคนอย่างฉัน มันไม่มีแสงใดในคืนที่ใจ ทุกทรมานและฉัน ไม่รู้จะทนได้ไหม กับชีวิตที่มันโหดร้ายเมื่อไม่มีเธอ ให้ฉันยอมเธอแค่ไหนยินดีจะทำให้หัวใจ ของเธอเปลี่ยนให้เราไม่ต้องแย่ไป ฉันนั้นรักเธอมากแค่ไหนเธอคงไม่เคยได้เข้าใจ โปรดฟังไว้ฉันรักเธอฉันรักเธอฉันไม่รู้ ไม่รู้จะอธิบายยังไง ขอเสียงให้มือกีตาร์โซโล่หน่อยครับ เธอคือไฟส่องทางเธอคือทุกอย่างของคนอย่างฉัน มันไม่มีแสงใดในคืนที่ใจ มันหมดหนทางและฉัน ไม่รู้จะทนได้ไหม กับชีวิตที่มันโหดร้าย เมื่อไม่มีเธอ ฉันไม่รู้จะยินฉันไหม แต่ในคำที่ฉันพูดออกไป ฉันไม่รู้เธอเข้าใจฉันไหม ว่าฉันนั้นรักเธอจากใจ ฉันไม่รู้เธอได้ยินฉันไหม ที่ฉันขอร้องให้เธอไม่ไป ฉันไม่รู้เธอเข้าใจฉันไหม ว่า รักเธอฉันไม่รู้เธออยู่ที่ไหน ฉันไม่รู้เธอได้ยินฉันไหม ฉันไม่รู้เธอเข้าใจฉันไหม ฉันไม่รู้เธอได้ยินฉันไหม ฉันไม่รู้เธอเข้าใจฉันไหม ฉันไม่รู้เธอได้ยินฉันไหม ฉันไม่รู้เธอเข้าใจฉันไหม ฉันไม่รู้เธอได้ยินฉันไหม ฉันไม่รู้เธอเข้าใจฉันไหม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับ
อ่าจบไปแล้วนะคะ
ขอบคุณครับนะวง
ค่ะสำหรับวงซีนีมา
จากจากที่ไหนนะครับ ที่ไหนลงที่ไหน
แปลเทคนิคลำปาง
เทคนิคช่างอะไรช่างอะไร
กลครับ
ช่างกลเออช็อปใกล้ๆกันนะเออพี่ก็เทคนิคอ่ะพี่มีรางวัลมอบให้รุ่นน้องพี่นะเออนี่โตไวๆนะโตไวๆนะเออ หลายๆคนไม่เชื่อนะว่าผมจบเทคนิคมา
ไม่น่าเชื่อเลย
นะ ใครทายถูกนะครับว่าผมจบเทคนิคช่างอะไรมา เออใครทายว่าถูกว่าพี่จบช่างอะไรมาเดี๋ยวมีรางวัลให้เตรียมรางวัลเตรียมรางวัล
อ่าใครทายถูกนะคะพี่สแกน
เออข้าง ทีมงานไม่เกี่ยว
CINEMA ครับสามชิ้นเหมือนกัน dynamic ก็โอเคความดังค่อยโอเคนะครับแล้วก็นักร้องนำก็เสียงใช้ได้นะครับเทคนิคการบรรเลงก็โอเคนะครับพอพอไปได้นะครับความกลมกลืนก็ดีนะครับ CINEMA เนี่ยนะใช้ได้ครับ อ่ามือกีตาร์เทคนิคดีมากครับมือกีตาร์ครับ นักร้องนำกระโดดให้ถูกจังหวะนะครับ CINEMA บางทีกระโดดขึ้นไปมันไม่ใช่จังหวะตกมันมันแป๊กนะครับแป๊กเวลากระโดดเนี่ยเวลาบึ้มลงมาต้องเป็นจังหวะตกนะฮะที่เขาแสดงกันจังหวะตกถ้าเป็นจังหวะยกเราไปตกเนี่ยมันจะแป๊กนะครับปุ๊บมันจะแป๊กนะครับไม่จำเป็นก็อย่าแทรกอย่างอื่นเข้าไปในขณะร้องเพลงเช่นขอเสียงหน่อยครับกีตาร์กำลังโซโล่อยู่ครับนักร้องตะเบงขอเสียงหน่อยครับเป็นไงครับสบายดีไหมครับกลบเสียงกีตาร์หมดเลยกรรมการกำลังจะให้คะแนนกีตาร์โซโล่นักร้องนำดันพูดกวนกีตาร์เองนะครับ อันนี้ก็ต้องไปปรับปรุงกันนะครับ อ่า มันเป็นการประกวดนะครับไม่ใช่เล่นคอนเสิร์ตที่เราไปแสดง งานต่างๆประกวดที่ทุกเม็ดจะต้องชัวร์นะครับ